พุทธศาสนาจะเสื่อมไปหมดเลยไม่เหลือเลยถ้าพวกเราไม่เอาธรรมไม่เอาวินัย เป็นเครื่อง เทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมรักษาปกป้องและปฏิบัติตาม ถ้าเราทำลายหลักธรรมวินัยก็เหมือนกับทำเราทำลายศาสนา มันที่เราเขียนทำที่เขาจะไป เพิกถอนสิกขาบทแล้วก็แต่งเพิ่ม ว่ามันไม่ทันสมัยนั่นแหละ นี่เห็นไหมล่ะ พอเราไม่นาแต่ตอนเรื่องนี้ปั๊บเราก็เลยระลึกถึง เราจะทำได้แค่ไหนในการปกป้องพระพุทธศาสนาระลึกถึงเรา ตอนแรกก็ระลึกถึงสังฆังสรณังคัจฉามิพวกแต่ละรูปแต่ละองค์พระกธรรมมา เพื่อใครเนี่ย เพื่อโลกเพื่อสงสาร เพื่อพวกเรานะลูกไม่ใช่เพื่อองค์ท่านนะ ก็ทำพระอรหันต์เลยจะใช้อะไรท่านไม่มีกรรมแล้ว กรรมของวัฏฏะกรรมของวัฏฏะเข้าใจไหมที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ ท่านไม่มีกรรมแล้วท่านเหนือกรรมแล้วนั้นคือจิตเหนือกรรมไงแต่ขันธ์ยังอยู่เรียกว่าเป็นกรรมของวัฏฏะ ไม่ใช่กรรมของจิต เนี่ย สังฆังสรณังคัจฉามิก็ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน ไม่ได้ทำเพื่อองค์ท่าน แล้วก็ต่อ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 มาจนถึงปัจจุบัน นั่นเราจะมีบุญกุศลที่จะรักษาไว้ไหมเนาะแล้วก็ชื่อของเรางั้น เราก็รักษาเท่าที่เราจะรักษาได้ เนี่ยเพราะเราเพียรพยายามเพื่อ จะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด กรรมของวัฏฏะก็เป็นกรรมของวัฏฏะอยู่งั้น นั่น เราจะปฏิบัติเพื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเนี่ยแหละที่บอกว่าเรายึดมั่นถือมั่น นิสัยเราถ้าอยากได้อะไรนี่ต้องให้ได้ เร็วที่สุด ในสมัยเป็นฆราวาสนี่ ของที่เราอยากได้เราต้องเอาให้ได้ ของที่สูญเสียไปแล้วที่โอ้ยท่านบอกว่าของสิ่งนั้นที่เรา หวงแหนที่สุดนี่ ถ้ามีคนมาขโมยไปมา อันนี้ไป จะอยู่ร่วมโลกนี่นิสัยเราเป็นงั้น มันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันมานะไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนะนิสัยจริงอย่างนี้นะนี่เวลามาปฏิบัติธรรมก็ปล่อยไปวางไปได้เป็นระยะระยะระยะ ผลสุดท้ายก็วางได้ เมื่อเป็นสิบห้าค่ำเดือนสี่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วางได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง พูดถึงวางภายในนะ คือวางกายส่วนกาย วางจิตส่วนจิตวางใจส่วนใจ วางได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดไม่ถือ อะไรจะเกิดก็เกิด อะไรจะไปก็ไป เพราะต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตาย มันก็มีแค่นั้น เราต้องอยู่ตามกันนั้นๆทนได้ไหม ทนได้ หรือทนไม่ได้ก็ต้องทน เจ็บขนาดไหนก็ต้องทนเพราะไม่ได้เกิดมาอยู่เพราะขันธ์เป็นของวัฏฏะ เห็นไหมล่ะ เมื่อจิต มันไม่สงสัยอะไรมันก็เป็นอย่างนั้น ถ้ามันยังสงสัยอยู่มันก็ปฏิบัติไม่ไปนะลูกนะ เห็นนี่เกิดขึ้นก็ทุกข์ อันนี้เกิดขึ้นก็ทุกข์ เดี๋ยวก็ว่าคนนั้นทำให้เกิดคนนี้ทำให้เกิดอย่าไปอย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเอง โทษตัวเองเพราะเป็นกรรมที่จะต้องใช้กันต่อไปต่อไปหมุนเวียนในวัฏฏะ เพราะยังออกจากวัฏฏะไม่ได้ ถ้าปฏิบัติแล้วออกจากวัฏฏะได้ไม่มีกรรมตัวนี้ เหมือนพระอรหันต์ พระโมคคัลลานี่กรรมของวัฏฏะ ก็ไม่มีในจิตขององค์ท่าน กรรมของวัฏฏะ ในช่วงที่ท่านทำอนันตริยกรรมห้า ท่านไปตกนรกบอกไม่กี่พุทธันดรล่ะ อยู่ในมหาเบจีนรกเพราะเป็นอนันตริยกรรมห้าที่เป็นกรรมหนักสาหัสสากันที่สุดในธรรมในวินัยนี้ในพระพุทธศาสนา ฆ่าบิดาฆ่ามารดาตัวเองนี่หนักร่างสากัน ต้องไปตรงจมในนรกหลายพุทธันดร แม้น จิตพ้นวัฏฏะ แต่ร่างกายก็ยังหนีวิบากกรรมของวัฏฏะไม่ได้ นี่เรียกว่ากรรมของวัฏฏะ ไม่ใช่กรรมของจิต ไม่ใช่กรรมของใจตัวนั้นเพราะพ้นแล้วจะเป็นอย่างนั้น นี่เราก็เลยอยากจะเราเลยอยากจะเป็นพระอรหันต์ก็เรื่องนี้แหละ เราไม่อยากจะยุ่ง เราไม่อยากจะเห็น ในการเวียนว่ายตายเกิดมันต้องเป็นทุกข์เหมือนที่ชาติปัจจุบันนะทุกชาตินี้ก็ขอให้เป็นชาติสุดท้ายอย่าให้มีชาติอื่นอีกเราของเราเราเป็นอย่างนั้น เราจึงปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นให้ได้ ไม่งั้นก็จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดรับใช้กรรมอยู่แบบนี้ในวัฏฏะสงสาร ถ้าหลีกลี้หลีกลี้หนีไม่ได้ ถ้าบุญมากน้อยเออก็มีความสุขในชาตินั้น ถ้าบุญไม่มากล่ะบาปมากกว่าบุญล่ะก็ทุกข์ในชาตินั้นมากที่สุด ดูในการเวียนว่ายตายเกิดของพุทธเจ้า ดีดูในการเวียนว่ายตายเกิดของพระอริยบุคคล กว่าที่ท่านจะตัดสินปัญหา ทำลายบาปอกุศล โค่นวัฏฏะลง ระดับไหนล่ะท่านต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวัฏฏะนั้นนั่น ก็อยู่ในวัฏฏะ กรรมก็เลยต้องเข้าบีบบังคับ ดูอย่างนั้นสุขบ้างทุกข์บ้าง บางชาติก็ถูกแล่เนื้อลอกหนัง ทุกข์ทรมานที่สุด บางชาติก็ถูกเขาปู้ยี่ปู้ยำปู้เป็นคนรักของตัวเองต่อหน้าต่อตา มันจะเป็นอย่างนั้นนะลูกนะทนไม่ได้ถูกเขาฆ่าถูกเขาทำลายสารพัดละ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะออกจากวัฏฏะได้ก็คือทำลายวัฏฏะ ทำลายสมมุติ ไม่ยึดไม่ถือให้ได้ เอาปัจจุบันให้เลิศให้ประเสริฐอย่าไปสนใจ ใยดีกับจุดนั้นจุดนี้ เขาจะว่าเลิศใครจะว่าประเสริฐจุดนั้นจะว่าดีจุดนั้นจะว่าไม่ดี นี่สนใจตัวเองนี่ว่าเดี๋ยวนี้จะออกจากวัฏฏะได้หรือไม่ ถ้าออกจากวัฏฏะไม่ได้ กรรมตัวนี้จะต้องเข้าหาเราทันทีเพราะอยู่ในวัฏฏะ ในจิตของพระอรหันต์จิตของพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์จึงพ้นจากวัฏฏะได้แบบนี้ ปฏิบัติที่ลูกเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ เหมือนที่ผู้มาถามทำในการแยกจิตแยกกาย พอสอนตลอดเรื่องภาวนา ไม่ได้สอนเรื่องภาคปริยัติ แต่สอนเรื่องภาคปฏิบัติ กรรมที่มันเกิดขึ้น ก็คือกรรมอดีตชาติที่เราได้สร้างมา ก็เหมือนหลวงปู่อย่างนี้ ในปัจจุบันนี้ไม่เคยได้ทำกรรมอะไรที่บอกว่าหนักทางสกันนะ ไม่เคยไปโกงกินคนนั่นคนนี้ ไม่เคยด่าพี่ด่าน้องด่าพ่อด่าแม่ ไม่เคยทำให้วงศาคณาญาติเดือดร้อนมีแต่เป็นผู้ให้ ไม่เป็นผู้ขอ ตอนนั้นวิบากกรรมเก่าๆในการเวียนว่ายตายเกิดที่เป็นทหารมาหลายภพหลายชาติ กู้ประเทศชาติบ้านเมืองมาหลายภพหลายชาติ ต้องส่งผลดังที่ลูกเห็น ดีขนาดนั้นก็ตามก็ต้องมีผู้รู้สลาย บ้านเมืองเขาพังหมดเผาเขาฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เขา เมื่อเห็นพวกที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง ทำลายประเทศชาติก็เข้าไปฆ่าเพื่อทำลาย ฆ่าละฆ่าล้างโคตร ไม่เหลือแม้แต่เด็กเล็ก พึ่งก็ก็ตาม ต้องถอนรากถอนโคนให้หมด อดีตชาติที่มันไม่ดีมาเราก็แก้ไขไม่ได้ เอาปัจจุบันนี้แหละรับมัน ให้มันหมด แล้วก็ตัดสินปัญหาออกจากวัฏฏะให้ได้ อย่างนั้นออกไม่ได้นะลูกนะ กรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ยังเต็มอยู่นั่น ถ้าออกไม่ได้ในชาตินี้หนักชาติรักกันที่สุด เกิดกี่ภพกี่ชาติที่จะให้ฆ่าให้เขาทำลายเหมือนพระโมคคัลลา ขนาดเป็นพระอรหันต์นั่นน่ะ เนี่ยเราถึงอยากเป็นพระอรหันต์ไง มันจะข้ามวัฏฏะได้อย่างสบาย ทุกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ทรมานชาตินี้ก็ให้มันทรมานชาติสุดท้ายเสีย อย่าอะไรจะเกิดก็มันเกิดในชาติสุดท้ายเสีย อย่าให้มันมีในภพชาติต่อไปอีก นี่หลวงปู่คิดหลวงปู่อย่างนี้จึงเป็นพยายามในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น ไม่ได้หมายว่าครูอาจารย์นะจะทำยังไงก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ จะสร้างบารมีเป็นโพธิญาณจะสร้างบารมีเป็นเอตทัคคะผู้เลิศจะสร้างบารมีเป็นนั่นเป็นนี่ก็สาธุ แต่ขอให้เอาธรรมเอาวินัย เป็นที่ตั้ง เอาธรรมวินัยออกสอน อย่าเอาความตึกตองรู้สึกนี้ของตัวเองออกสอน ให้เอาธรรมเอาวินัยออกสอนให้เคารพธรรมเคารพวินัย เป็นการสร้างบารมีที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้ประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าไม่เห็นแก่ เรื่องความ สุขส่วนตัว มันก็ทำได้หมดนั่นแหละพระเรา เห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ แม้ตัวจะทุกข์ทรมานขนาดนั้นก็ตาม แต่ความสุขของคนส่วนมาก ตัวนั้น ย่อมที่จะสว่างไสว ของเราทุกข์ก็ทุกข์ไปเถิด ไม่ทุกข์กับท่าน แต่ขอให้เสร็จโลกมีความสุข เมื่อเห็นเขายิ้มย่องผ่องใสเราก็มีความสุข เมื่อเห็นเขามีความทุกข์เรา ไม่สบายใจ ถือว่าเห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่ ถ้าทำได้แบบนี้จิตใจก็จะเบิกบานอาหาร แม้ไม่ถึงมรรคถึงผลก็เป็นการสร้างบารมีที่เลิศที่ประเสริฐ เรียกว่าบำเพ็ญตบะ ตบะก็จะแก่กล้าได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ทำอย่างนี้ตบะจะไม่แก่กล้าอย่างรวดเร็ว ก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปในวัฏฏะ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดสุขทุกข์อยู่อย่างนั้น จนประมาณไม่ได้เลย ที่เราให้ฟังนี่เนี่ย เล่าถึงเรื่องกรรม ที่เราให้ฟังนี่ เล่าถึงคติธรรม ผู้มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม มาถามธรรม ถ้าเรามีผู้ถ้าถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้เราก็จะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงของจิต การเปลี่ยนแปลงของใจ พร้อมการเปลี่ยนแปลงของกายด้วย เปลี่ยนแปลงของวาจาด้วยกายวาจาใจนี่ แล้วก็ยกจิตไว้ที่เป็นตัวนึกตัวตึกตัวตอง เราใช้คำนี้นะ ความเป็นจริงแล้วก็คือสังขารขันธ์ แต่ที่พวกเราเรียนมามันง่ายก็เลยว่าจิตเป็นตัวนึกตัวตึกตัวตองใจเป็นตัวเฉยๆนิ่งดูอยู่เป็นตัวรับสุขรับทุกข์ คือแยกแยกเวลาปฏิบัติแต่ความเป็นจริงแล้วสังขารขันธ์ต่างหากเป็นตัวปรุงตัวแต่งไม่ใช่จิต จิตเดิมเทเป็นจิตผ่องใส พระพัชระดูที่ จิตประพัชระประภัสสรจิตผ่องใส จิตเดิมเทเป็นจิตผ่องใสถ้าผ่องใสแล้วจะปรุงจะแต่งทำไมนั่น ก็แสดงว่าตัวปรุงตัวแต่งตัวนึกตัวตึกตัวตองไม่ใช่จิต อย่างนั้นจะเรียกว่าปภัชระได้ยังไงปภัชระก็คือ เป็นความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ในเวลาเพื่อปฏิบัติไปเพื่อปฏิบัติไปจิตก็รวมไปรวมไปรวมไป เข้าสู่อัปปนา นั้นเลยเรียกว่าปภัชระ จิตเลื่อมประภัสสร จิตบริสุทธิ์แต่บริสุทธิ์แบบมีกิเลสนะ ไม่ใช่บริสุทธิ์แบบสิ้นกิเลสนะคนละอย่างนะ นั่นปภัชระโอ้ตัวนี้เป็นความเป็นจริงนะลูกเวลาปฏิบัติไปเราจะเห็นความเป็นจริงนะปั๊บอ๋อตัวนี้ตัวปรุงตัวแต่งไม่ใช่จิตนี่ ทำไมจะบอกว่าจิตเป็นตัวนึกตัวตึกตัวตองเออก็เป็นตำราเรียนเฉยๆหรอก เรียนในภาคปฏิบัติ จิตก็ส่วนจิตสังขารขันธ์ส่วนสังขารขันธ์คือจิตมันสว่างไสว สังขารขันธ์เป็นตัวปรุงตัวแต่งอยู่รอบจิตเออจิตเป็นตัวยึดตัวถือสังขารขันธ์เอาตัวนี้ง่ายในภาคปฏิบัตินะ ถึงภาคปริยัติไม่มีแต่ในภาคปฏิบัติจะไปอย่างนั้น หนูเขาก็เลยเขียนมาถามธรรม สอบถามข้อธรรม น้อมกราบองค์หลวงปู่เจ้าข้า เวลาเดินจงกรมเกิดสภาวะเดินเดินอยู่ เหมือนพื้นมันยวบลงไป เกิดการสงสัยทำให้บางครั้งเราหลุดออกจากสมาธิที่ทำอยู่ควรทำอย่างไรเจ้าคะ อย่าสงสัยที่ลูก วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยลูกต้องข้ามไม่ได้ ถ้าลูกข้ามวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยไม่ได้นะ ลูกจะปฏิบัติธรรมแบบลุ่มลุ่มดอนดอนขาขาเขินเขิน เวลาที่เดินจงกรมจงกรมไปเนี่ย เขาหลวงปู่ในใจเป็นกาลาว่านี้บางทีตัวหายไปเลย บางทีแผ่นดินแยก เดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปเห็นพญานาค นั่นน่ะ บางทีเดินจงกรมอยู่เดินไปเดินไปสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยโน่นไปยืนอยู่ในนภาอากาศโน่นน่ะ ตอนแรกก็สงสัยเหมือนลูกนี่แหละ ก็เลยไปถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ว่าโอ้ย ก็มันยังสงสัยอยู่จะถึงไหนเล่า วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยน่ะมันเต็มในหัวจิตหัวใจอยู่นั่นน่ะ วางมันที่จะสงสัย สิ่งที่เกิดเพียงเป็นปิติแค่นั้นแหละ สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดามันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วก็ดับ ไปสงสัยมันทำไม พื้นมันจะยุบลงพื้นจะสูงขึ้นก็จะไปสงสัยทำไม ลูกเข้าใจไหม พื้นจะยุบลงแผ่นดินจะแยกออก หรือแผ่นดินจะสูงขึ้นเดินขึ้นไปเรื่อยเดินขึ้นไปเรื่อยในนภาอากาศอย่าไปสงสัยดู ให้มีสติรู้ตัวอยู่ อย่าตกอกตกใจ ให้รู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับ มีสติรู้ตัวอยู่มันจะเดินขึ้นไปสู่นภาอากาศเดินลงไปในพื้นพิภพพญานาคหรือร่างจะหายเงียบไป คือร่างนี่บางทีก็จะเห็นแต่ขาหรือเท้าเดินป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ บางทีก็เห็นตัวเองเป็นโครงกระดูก บางทีก็จะเห็นเป็นเลือดอาบเต็มร่างกายแล้วแต่สารพัดที่เป็นนะลูกนะ บางทีก็ตัวใหญ่ขึ้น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 ต้องเลยหยุด หยุดเดิน มีสติรู้ตัวอยู่ ตอนแรกก็สงสัย พอพิจารณาไปพิจารณาไปก็เลยอ๋อไม่ได้สงสัยถ้าสงสัยอยู่มันก็ข้ามวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยไม่ได้ ดูพอเข้าใจไหมนี่มันก็จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลไม่ได้ ทำอย่างเก่านั่นแหละลูกอย่าสงสัยแค่นั้นเอง แผ่นดิน จะ ยุบลงไปก็ตาม แผ่นดินจะสูงขึ้นก็ตาม ร่างจะแตกกินเสียงเสียงก็ตามลูกอย่าสงสัย เป็นสภาวะที่เกิด ตัดความลังเลสงสัยให้ได้ ถ้าตัดความลังเลสงสัยไม่ได้ปฏิบัติมันก็จะอยู่อย่างเก่านี่แหละลูก นั่นน่ะสิ่งที่ควรทำก็คืออย่าสงสัยไง มีสติรู้ตัวอยู่อ้าวขาดขาดไปเลยเล็กเล็กไปเลยใหญ่ใหญ่ไปเลย หลวงปู่นี่ร่างใหญ่ขึ้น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 ตัวอุ้ยอ้ายเดินไม่ได้หยุด ก็เดินจงกรมก็เลื่อนตาอยู่นั่นเนาะ ก็กำหนดอยู่ตลอดนี่มันก็เห็นนี่ ก็ใหญ่ขึ้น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 โอ้เท่ากับโอ่งแดงนี่แหละ ตอนแรกก็สงสัยไงแต่ระยะหลังมาไม่ได้สงสัย ขออะไรเกิด ก็ต้องมีดับเออมีเกิดก็ต้องมีดับ อะไรจะเกิดขึ้น เราก็ไม่ได้สนไม่ได้สงสัยสิ่งนั้น นั่นน่ะเพราะก็ต้องมีเกิดมีดับ มันก็ค่อยจางไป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 สะอาดสะอ้านไปเรื่อยๆสะอาดสะอ้านไปเรื่อยๆหลวงปู่เป็นอย่างนี้นะจะได้เป็นฆราวาส ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันลูกสงสัยแบบลูกนี่แหละเพราะไม่มีครูบาอาจารย์สอนไง โอ้ยากนะลูกนะ หลวงปู่ก็เจอครูเจอบาช่วงระยะหลังๆเนี่ยต้องหาทางออกเอง สันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง เป็นจะตังรู้ได้เฉพาะตน มันไม่เหมือนที่เราคิดนะลูกนะก็เหมือนหลวงปู่ไปถามหลวงปู่บุญมาสุชีโวนี่ พระลูกว่าหลานอยากเป็นพระอรหันต์ขอรับอุ้ยมันยากหรือ มันต้องเดินจงกรมนั่งภาวนา เห็นไหมล่ะ มันต้องได้สมาธิ ได้ปีติ ปัญญาเกิดจึงจะสามารถชำระกิเลสได้ มันยากดี อู้ไม่ยากหรอกขอรับพ่อแม่ครูอาจารย์ขอให้ผู้แม่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนเถิดพระลูกพระหลานจะปฏิบัติตามมันก็เทศเลยนั่นแหละ เบิ้ลไปกราบท่าน เนี่ย มันยากนะลูก แต่ไม่ยากสำหรับผู้ชอบ ก็เราชอบเดินจงกรมนั่งภาวนานี่มันจะยากอะไรอ่ะ ไม่ได้ไปไถไร่ไถนานี่ลูกเนี่ย ไม่ได้ไปตากแดดกำฝนน่ะ นั่งอยู่ในที่ร่ม นั่งอยู่ที่หลบแดดหลบฝนหลบลมนี่นั่งภาวนานี่ ง่ายๆแต่ทำไมทำยาก ตากแดดกำฝนสารพัดทางโลกขุดดินดาหญ้าสารพัดวิ่งเต้นขวัญขวายหาอยู่หากินแต่ ทำไมเขาจึงไม่ลำบาก เออเราเพียงเดินจงกรมเฉยๆนั่งภาวนาเฉยๆลำบาก ลองพิจารณาดูนะ อันนั้นต้องลบว่าเดี๋ยวทางโลกต้องอดตาหลับขับตานอน กลางคืนก็ต้องไปหาอยู่หากินจับกบจับเขียดจับปลาจับอึ่งฮะ ไม่แทบไม่ได้หลับไปนอนทั้งที่การไปนั้นไปทำบาปกุศลแต่ก็ชอบ แต่เวลาจะนั่ง ปฏิบัติธรรมนั่งเฉยๆกลับไม่ชอบ นั่นพวกขาก็นั่งเก้าอี้ที ย่อนขาลงในเก้าอี้ที กำหนดอยู่ภายใน ว่าพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ หรือจะอะไรที่เหมาะแก่การพิจารณาธรรมนั้น ก็ให้ใช้ตัวนั้นเป็นคำบริกรรม มานั้นก็ว่ายากเอายากอะไรวะ ฮะ ไม่ต้องไป ร้องรำทำเพลงไม่ต้องไปลงทุนลง รอนอะไรที่บอกว่าจะเป็นการยุ่งยากนั่งเฉยๆจะยุ่งยากเลยนั่งภาวนาเฉยๆเดินจงกรมเฉยๆจะยุ่งยากเลย นั่น ก็เหมือนรักษาหลักพระวินัยสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อมันยุ่งยากอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่ได้ไปตากแดดกำฝนไม่ได้ไปไถไร่ไถนาไม่ได้เป็นกรรมกรก่อสร้าง อยู่อย่างสง่าผ่าเผยพึงผาย อยู่อย่างสบายมันยากอะไร ตั้งแต่นี้ลูกเขาเขียนตามตามนี่เขาอยู่ทางโลกนี่เขาจะมีโอกาสทำอ่ะ แต่ว่าเรามันยุ่งยากเรื่องอะไร ยุ่งยาก อะไรก็เหมือนว่าที่แยมนั่นเหรอ เหมือนว่าที่คมนั่นเหรอมันยุ่งยากอย่างนั้นเหรอ ยุ่งยากในเปรตในผีในหัวใจของตัวเองนั่นแหละ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ยุ่งยากอะ ถ้าเคารพปั๊บมันก็ไม่ยุ่งยาก เดินจงจงกรมเฉยๆจะยุ่งยากอะไร นั่งภาวนาเฉยๆจะยุ่งยากอะไร ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเห็นจะยุ่งยากเรื่องอะไรนั่น มันก็จะงางามอยู่อย่างนั้น นี่พวกเรานี่มันยุ่ง มันยุ่งยากเพราะว่ามันไม่ชอบลูกเข้าใจไหม ถ้ามันชอบมันก็ไม่ยุ่งยาก ทำเหมือนเดิมนั่นแหละลูก อย่าสงสัยเข้าใจไหม ล่างแผ่นดินจะไหวยวบลงไปยุบลงไปก็ตาม ลูกจะสงสัย ถ้าลูกมีความข้อสงสัยปั๊บ มันก็จะตกใจพอตกใจก็จะถอนออกจากสมาธิ ทำเหมือนเดิมอย่าสงสัยอะไรจะเกิดมันก็เกิดตามนั้นให้รู้อยู่ในปัจจุบัน มีสติมีสมาธิ อยู่ในนั้น คือมีทั้งสติมีทั้งขันติมีทั้งสมาธิอยู่ในตัวเสร็จนั้น ลูกจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายวาจาและใจ ใจเปลี่ยนยังไงจิตเปลี่ยนยังไงลูกจะเห็นเอง หลวงพ่อทำมาแล้วตั้งแต่ฆราวาสโน่นลูกนั่น บางทีก็ดังที่เล่าให้ฟังบางทีโน่นเป็นดินสูงขึ้นเดินขึ้นไปเรื่อยเดินขึ้นไปเรื่อยโน่นจนเลย ปลายไม้โน่นเอาไปมันก็เลยไปก็โน่นไปเดินอยู่ในนภาอากาศ มีสติรู้ตัวอยู่มันก็เดินค่อยกลับมากลับมากลับมาของมัน มันเป็นเพียงปีติ ในองค์ฌานแค่นั้นเอง ตอนแรกเราก็ไม่ทราบ อันนี้ไม่มีครูบาอาจารย์มาสอนเรา นี่เวลาเรามาถามครูบาอาจารย์ในสมัยที่เราอยู่ผาแม่แก้วนั่นแหละที่เป็นพระปรริญญาหลายรูปนั้นที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละก็ถามเรื่องนี้แหละ เวลาเดินจงกรมไปแล้วไปแล้วสูงขึ้นสูงขึ้นลืมตาปกติมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่บนยอดมาก็เดินอยู่อย่างนั้น ก้าวแต่ละก้าวเบาวิว แต่ก็หนักเหมือนกับภูผา อย่าไปเขาลูกนั้น ท่านนี้เดินจงกรมอยู่นะก้าวเดียวสุดเขาโน่นเร็ว นี่ปิติ อืมเอาลงจากผาแม่แก้วก็เลยมาถามครูบาอาจารย์ที่เป็นพระปรริญญานั่นแหละเขาเลยหัวเราะเยาะเย้ยเราว่า โอ้ยท่านอาจารย์น้อย ไปฝึกใหม่ไปเรียนใหม่ ไปเรียน ให้จบเสียก่อนแล้วค่อยมาปฏิบัติธรรม มันจะเป็นว่าเขาว่าอย่างนี้ ก็เราถามเฉยๆเรื่องนี้แหละ เรื่องปีตินั่นแหละ ก็พวกท่านทั้งหลายก็บอกเราแล้วก็จบเรื่องโอ้แค่ปิติเราองค์ท่านอาจารย์น้อยทำไมไม่พูดอย่างนี้ล่ะ ปิติในองค์ห้า อปิติห้าในองค์ฌาน อุเปงคาปิติกุฏฐกาปิติก็ว่ากันไปที่ทำไมอันนี้ไม่พูดเลยหัวเราจะเยยต่างๆโอ้ไปเรียนไหม มีแต่อยู่อย่างนี้ เราก็เลยชัดเลยนะ คนสุดท้ายก็แตก ไปคนละที่คนละทางดังที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ นี่เห็นไหมล่ะ เราไม่ได้สงเราไม่ได้สงสัยนะแต่เพียงเราอยากจะถาม เพราะเรานี่ มีสติกำลังปัญญาของเราอยู่เป็นเป็นปกติของเรา เราเพียงถามอะเพราะเราไม่ได้เรียนมันคืออะไรกันแน่ นี่แหละแต่ว่าทำไมหลวงปู่จึงมาศึกษาภายหลัง ศึกษาเพราะนี้แหละ พอถามเขาก็ไม่ได้ไม่ถามนี่มันถาม หลวงตาที่เสียไปเนี่ย แล้วก็ท่านก็พาไปบวชแล้วก็ถามท่าน คนละโลกเลย ถามทำไม บทเมื่อวานนี้ไม่มีประโยชน์ นั่น ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เหมาะแก่ ไอ้ไอ้คนบวชใหม่ไอ้ไม่เหมาะแก่ฆราวาสญาติโยม ไม่สอนดีกว่า ที่สอนได้ยังไงเพราะตัวเองก็ไม่รู้นะ ที่เราก็ไม่รู้ตอนแรกเราก็หมอบท่านว่าอะไรก็ว่าไปตามนั่นน่ะผลสุดท้ายจึงทราบว่าท่าน ไม่รู้เรื่องอะไร พอเราพูดถึงเรื่องภาคปฏิบัติก็นั่งฟัง ที่ท่านฟังอยู่ แล้วก็ไม่พูดอะไร ถ้าจะพูดก็บอกว่าเอ้ยหยุดปฏิบัติซะเดี๋ยวจะเป็นบ้าก็พูดอย่างนั้น แล้วก็แล้วไปเราก็ไม่ได้ว่า นี่แหละพอเราออกมาจากนั้นปั๊บมันต้องพึ่งตัวเอง นี่เราออกมาจากหลวงตารูปนี้แล้วก็ขึ้นภูหลวงบ้างขึ้นภูเมฆบ้างนี่แหละ เราก็ไม่สงสัยอีกแล้วนี่สงสัยอะไรสงสัยจิตอรหันต์ เราสงสัยจิตอรหันต์ มันก็สว่างโลกก็มันก็ดวงเดือนนี่ก็เท่ากับดวงเดือนกำลังขึ้นนี่นะ ก็ใหญ่ขนาดนั้น ก็เห็นหมดเลยต้นไม้ต้นอะไรไม่โอ้มันเหมือนกลางวันเลย ขึ้นเลยปลายไม้ไปสว่างสบายสักพักก็ค่อยลดลงลดลงแล้วก็เข้าสู่ เหลี่ยมเขาตัวนั้นใกล้ๆเออโขดหินตัวนั้นใกล้ๆเราก็จำทิศไว้ปั๊บเลยอะไรไม่เคยเห็นนี่เราจังสงสัยนะ พอเรายังหลังมาโอ้ย เรายังมีวิจิกิจฉาตัวนี้เหรอ เพราะไม่เคยเห็นลูกไม่เคยเห็นต้องสงสัยบ้างนะ เพราะไม่เคยเห็นก็เหมือนที่ลูกถามถามนี่แหละมันย่อมที่สงสัยถ้าไม่เคยเห็นลูก หลวงปู่เคย เห็นแล้วก็ผ่านมาแล้วจึงตอบธรรมะลูกได้อย่างสบายไง เขาใจไปฆราวาสนู่นพูดง่ายๆว่าตั้งแต่อายุสามขวบนู่นหลวงปู่ภาวนานั่นน่ะ ถึงจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ตามแต่หลวงปู่ก็ภาวนาแล้วตั้งแต่อายุสามขวบ อำนาจภาวนาตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบเรื่องไงก็ไม่ทราบ มันจึงไปเห็นโน่นเห็นนี่เวลาที่เป็นเด็ก และเวลาที่เริ่มเป็นหนุ่มมันก็เห็นนั่นเห็นนี่เห็นภูตผีปีศาจเห็นอะไรที่มาก็เรียกว่าผีอำผีอำ นั่นเห็นบารมีเก่าที่ติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่บารมีใหม่ต้องสร้างให้มากที่สุด นั่นเป็นอย่างนั้นแหละ มีสติลูก อย่าไปวิตกวิจารณ์อย่าไปส่งนอก ให้เป็นปกติอยู่อย่างนั้น ทำอย่างเก่าแต่อย่าสงสัย เวลาที่มันยุบลงก็อย่าสงสัยเวลามัน สูงขึ้นก็อย่าสงสัยเวลามันล่างหายไปก็อย่าสงสัย ให้มีสติรู้ตัวอยู่อย่างเดียวรู้ตัวว่าหายไป รู้ตัวว่ายังอยู่ ให้รู้อย่างเดียว อย่าไปวิตกวิจารณ์ว่าอย่างนี้ไอ้นี่คืออะไรนะนั่นคืออะไรนะ มันจะไปได้อย่างรวดเร็ว คงเข้าใจนะลูกนะก็ทำอย่างเก่าที่ลูกถามนะทำอย่างเก่าแต่อย่าลังเลสงสัยแค่นั้น เวลาเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ให้ มีสติรู้ตัวอยู่เป็นปกติของลูก